สวัสดีทุกคน หวยงวดนี้ออกวันพฤหัสบดีที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูคลิปให้จบนะ เพราะว่าลุงนวยหวยเด็ด ลุงคัดแต่เลขเด็ดๆมาให้ เริ่มกันที่เจ้าแม่ทองมาก่อนเลย งวดที่แล้วเจ้าแม่ทองมา มาจริงๆ ตัวเดียวให้เจ็ด ล่างออกห้าเจ็ด งวดนี้สองตัวมาตัวให้สองกับห้า ตัวเดียวให้ห้า ส่วนสามตัวก็ให้สอง สี่ ห้า กับสอง เจ็ด ห้า สองตัวให้สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ต่อไปซื้อหวยยังโยม งวดที่แล้วเข้าโต๊ด ศูนย์ สาม แปด กับตัวกับ สาม แปด ใครตามก็คงถูกกันนะ งวดนี้สามตัวให้ ห้า แปด หนึ่ง กับ แปด หนึ่ง สาม สองตัวให้ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า แปด ต่อไปใบฟ้า งวดที่แล้วให้ แปด สาม ข้างบนตรงๆ ไม่ต้องกลับ งวดนี้สามตัวให้ สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า เก้า เจ็ด สอง เก้า สองตัวให้ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า ต่อไปทรัพย์เศรษฐี งวดที่แล้วเข้าตัวกลับ เจ็ด ห้า ตัวเน้นที่วงไว้ด้วยนะ งวดนี้ให้เด่นห้า จับคู่สองตัวก็จะมี ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็ สอง เก้า ต่อไปนางฟ้าให้โชค งวดที่แล้วให้ทั้งห้ากับเจ็ด ห้า เจ็ด ตรงๆ งวดนี้ให้สองกับสี่ จับคู่ฟ้าให้ สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า จับคู่ดินให้ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด ต่อไปพิชิตชัย งวดที่แล้วให้เด่นเจ็ดกับเก้า งวดนี้ให้เด่นสี่กับแปด ต่อไปย่าโมออกศึก ชุดสรุปล่างอันนี้เข้ามาหลายงวดแล้ว งวดที่แล้วให้ห้าหลักสิบ ออก ห้า เจ็ด งวดนี้ให้หก ห้า สาม แปด ลองไปจับคู่กับหลักหน่วยเอา ต่อไปเลขลับเฉพาะวงใน งวดที่แล้วให้แค่สี่ตัวเข้า ห้า เจ็ด งวดนี้ให้ สอง สี่ สาม หนึ่ง สี่ สี่ แล้วก็ หก เจ็ด เสือตกถังพลังเงินดี งวดก่อนให้เด่นแปด รองเจ็ด เข้าทั้งเด่นทั้งรอง จับคู่ชุดสองตัวให้เข้า ห้า เจ็ด กับ สาม แปด งวดนี้ให้เด่นสี่ รองสอง ชุดสองตัวสามตัว รักเลขไหนลองเลือกดู ต่อไปขวัญใจรวยไว งวดก่อนให้ สาม แปด ออก แปด สาม งวดนี้ให้ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปดหางเบาๆ ต่อไปฟันธง งวดที่แล้วฟันธงแปด ออก แปด สาม จับคู่ก็ออก ห้า เจ็ด งวดนี้ฟันธงสอง ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ชุดสองตัวสามตัวเลือกเอาเลย เลขเจาะใจลุงหวัง งวดก่อนเจาะแปดเข้าที่หัวใจ สองตัวเข้าแปดสาม งวดนี้เจาะสี่เด่นเด่นลองก็เก้า สามตัวให้สองสี่ห้า สองตัวให้สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สุดท้ายของคลิปนี้หลวงพ่ออำนวยงวดที่แล้วให้ล่าง แปดสาม แต่ออกบน แต่ลุงเห็นว่าไม่กี่หางแล้วก็เข้า เลยเอามาให้พวกเราดูกัน งวดนี้ให้เด่นๆบน สี่เก้า ล่าง เก้า สามตัว เจ็ดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ เก้าเก้าสี่ สองตัว เก้าสี่ เก้าเก้า สี่สี่ ชอบเลขไหน เจ้าไหนเลือกเป็นแนวทางได้ หรืออยากจะให้ลุงเอาของเจ้าไหนมาเทียบให้ดู คอมเมนต์มาล่างคลิปนี้เลย สุดท้ายนี้ลุงนวยก็ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่รวยๆกันทุกคน กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ